นี่ก่อนนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับห้าทีมไฟฮีโร่เพน ส่วนไอ้ข้างหลังนี่ก็เป็นเพื่อนผมนะครับไอ้ไอ้เนี่ยโดโซ ไอ้เนี่ย
ไฮ
ชื่อไอ้เมฆ เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยชื่อไอ้เมฆ
ไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกันนะแต่มา
ไม่ได้อยู่แก๊งแก๊งเดียวกันเลยแต่มาเฉยๆ
อยากมีส่วนร่วม
ก็มันอยากมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ ใครปิดไฟ
ไม่
โอ้ไม่ไม่ใครปิดไฟใครปิดไฟโอ้
เฮ้ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย
มันเกิดขึ้นได้ไงคุณ
ใช่ทุกคน ในนี้เราไม่มีใครอยู่เลย
วันนี้ผมก็มาทำคอนเทนต์อยู่ในวัดเกือบ
นอกจากเรา
เกือบเท่าไหร่นะติว
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับโอเค นี่ครับเสบียงของเรา มีเท่านี้เลยครับเสบียงของเราเนี่ยเท่านี้เลย มาม่า
สิ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
โอเคน้ำไปซะ โอเค เรามาเริ่มกันได้เลย รอให้มันตันมืดๆนะ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ โอเค ดูกันเลยนะคะ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ มืดตื้อเลยอ่ะ แล้วก็ไปตอนที่เราถ่ายได้เลย